ของหนูแย้มใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วขวดใหญ่เลยนะคะของหนูแย้ม
เฮ้ย เฮ้ย จะปล่อยยาแล้ว
YimYam TV
คลิปนี้เราจะมาเล่น
จรวดขวดน้
จรวดขวดน้ำอุปกรณ์มีง่ายๆเลยมีขวดน้ำเปล่านะคะที่ตกแต่งเป็นรูปจรวดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เบกกิ้งโซดาห่อกระดาษทิชชู่สุดท้ายก็จะมีนี่นี่นี่ขอแทรกเข้าไปกันตรงนี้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 ค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะอุปกรณ์มีแค่สามอย่างนี้เองค่ะวิธีการเล่นง่ายๆเลยอันดับแรกเราจะเลือกขวดมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเด็กๆเลือกเลย
แนะนำ แนะนำไม่ test ก่อนแนะนำ test ให้ว่ามันวางตั้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันไปตั้งไม่ได้นะ
เออใช่ใช่มันจะตั้งอย่างนี้นะทุกคน
เราต้อง test ก่อนว่าตั้งได้ไหม
จรวดของเราต้องเอาหัวขึ้นแบบนี้ค่ะ
ตั้งเอาเอาตั้งไว้ก่อนเอาตั้งไว้รอก่อนดูซิว่ามันตั้งได้ไหม
เห็นไหม นี่ตั้งได้ใช่ไหมคะ
อ่า
ำอ่าฮะ
ขวดที่หนึ่งนะคะ
สีชมพูนี่
สีชมพูเราก็จะเอาจุกออกแม่ปุ๋ยทำจุกอย่างนี้ด้วยนะเหมือนจุกปิดขวดไวน์อะค่ะ
เอาจุกออกนะ
ต้องทำแน่นๆนิดนึง
อ่ะ แล้วใส่น้ำส้มสายชู
อันนี้คือก้นขวดนะคะนี่ตรงนี้เลยประมาณนี้เลย
ไหนเท่าไหน
เทลงไปเลยเทลงไปไปอีกไปอีกค่ะพ่อป้อมยาวๆเลย
พ่อพ่อ
พอ เสร็จแล้วนะคะอุ้ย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 นี่คือเบกกิ้งโซดาที่ห่อกระดาษทิชชู่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อบอม
นี่ อย่าให้โดนใช่ไหม
อย่าให้โดนนะอย่าให้โดนอุ้ยเห็นก้นไหมเห็นก้นเบกกิ้งโซดาไหม
อ่ะเอานั้นปิดนะยิ้ม
เสร็จแล้วเราก็จะใช้จุกปิด
ให้แน่นเลยเหรอ
ใช่ตรงเนี้ยแม่ปุ๋ยยึดใช้เชือกฟางยึดไว้นะคะกับเบกกิ้งโซดา
อ่ะ
นะคะอ่ะโชว์โชว์พ่อบอมโชว์
แล้ว
หนีก่อนหนี
ก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับ
ใช่พ่อบอมเอา
แม่ปุ๋ยระวังต้องเอานี้ออกเอานี้
อ่ะไม่ไม่ไปวางตรงนู้นค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปเร็ว ปิดจุกไม่แน่นพอ
พ่อบอม โอ้ยโอ้ยพ่อบอมโอ้ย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  เมื่อกี้เราเจอปัญหาปิดจุกไม่แน่นพอพอพ่อบอมมาจับมันก็พุ่งไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเทสอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค ต่อไปนะคะของหนูยิ้มเป็นอันนี้นะคะ พอ
พ่อพ่อ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไปกันนะ
โอเค
ไปนะ
อุ๊ย
อ่ะนายยิ้ม
จุกแน่นๆเลยนะเอาแน่นๆเลยนะ
เร็วเร็ว เร็ว
แน่นๆแน่นๆ
เร็ว เร็ว
ยิ้มยิ้มมันจะโดนแล้วลูกเร็วยิ้ม
คอมนิ่งๆวางนิ่งๆนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม สงสัยเราต้องวางบนพื้นข้างล่างแล้วหรือเปล่า ต่อไปของหนูแย้มนะคะ ระวังนะระวังจังหวะนี้แหละคือจังหวะอันตราย
เอาใส่ใส่ใส่ไปอีกใส่ไปอีก
เราจับไม่ดีเบกกิ้งโซดาอาจจะหลุดลงไป
แน่นๆเลยหน่อยครับ
หาน้ำส้มสายชูได้โอ๊ย
แน่นอีก วางดีๆวางนิ่งๆยิ้ม
อย่ามาต้อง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 ยับ
ย้ายมาต้องโอ้ไหลหมดเลย
ไหลหมดเลย เดี๋ยวมันอาจจะพุ่งก็ได้
น้ำไหล
ไอ้พุ่งมันไม่มีแล้วน้ำยา เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวแก้ใหม่
ต่อไปของพ่อบอมนะคะ
หลังจากทดลองไปสามอันแล้วไม่ได้เลย
อ่า
ใส่เยอะไหม
โหใส่เยอะมาก
พ่อพ่อ
โอ้เบกกิ้งโซดาเราต้องใช้อันใหญ่อย่างนี้แล้วแหละทุกคน
พอ
ปิดจุ
อย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อย
ขวาขวาป้าใจเย็นป้า
อย่าเพิ่งปล่อยหนึ่ง สองสาม
โอ้ยพ่อบอมจับไว้อยู่เมื่อกี้ ไม่ขึ้นนะคะทุกคนโอ้ย ต่อไปของหนูแย้มเรามาลุ้นกันนะคะเราทดลองสี่ห้ารอบแล้วยังไม่สำเร็จเลย ของหนูแย้มใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วขวดใหญ่เลยนะคะของหนูแย้ม
น้ำส้มสายชู
โอ้จริงด้วยเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะทุกคน แย้มจับดีๆนะระวังหล่นนะคะ นี่จับไว้จับไว้
จับไว้จับจับจับสองอันนี้ไว้
โห นี่เราใส่เบกกิ้งโซดาสี่ถุงค่ะ ไปนะ
หนึ่ง สอง
ตั้งตรงๆ
สาม
มันไม่ขึ้น
มั่ง
ต่อไปเรามาลองอันเล็กบ้างนะคะดูสิ
มีถุง
อาจจะขึ้นก็ได้นะ อุ้ยหนูยิ้มจะโดนแล้วลูกหนูยิ้มจะโดนแล้ว ยิ้มไปยิ้มไปเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว
สำเร็จแล้ว นี่หนูยิ้มกับหนูแย้มจะทดลองกันใหม่นะคะ
พอเมื่อไหร่อ่ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
พอ
ใส่ไปเลย
เอาวางตรงนี้เลยเร็วๆมันเคลื่อนที่ไม่ได้เอาแค่นี้นะเอานะ
เร็ว เร็วไป
เร็วฟ้าแล้ว
หนึ่งสอง เฮ้ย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 จะปล่อยยาแล้ว
ไป ว้าว จะโดนหัวไหม
ทำได้แล้วทำได้แล้วสูงมากสูงไม่ได้
โอ้โหในที่สุดเราก็ทำได้ เย้ เมื่อกี้นะแอบบอกว่ากลัวมันตกใส่หัวแม่ปุ๋ยมากแม่ปุ๋ยแบบวิ่งหนีไม่ทันน่ะคลิปนี้
ยิ้มไม่เห็นด้วยซ้ำมันอยู่ไหนยิ้มก็ไม่เห็น
งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย